ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องนะฮะ ต้นไม้นะเนื้อเยื่อของเราอีกหนึ่งชุดนะฮะ ตัวนี้เราสั่งแบบว่าสั่งแบบคลีนนะ ไม่ต้องอัดเม็ดโฟมนะ ดูซิว่า ทาง เพจที่เราสั่งมานะครับพระเจ้าทำอย่างที่เราบอกว่า ตอนแรกเขาบอกส่งแบบตะกร้าด้วยนะ ตอนแรกไปส่งเคอรี่ แล้วก็ย้ายมาส่ง ไปรษณีย์เนาะ แต่ก็ส่งแบบตะกร้านะ ก็ ยังเป็นกล่องเหมือนเดิม แล้วก็กล่องกระบุบด้วย แล้วไม่ได้อัดโฟมด้วย ดูกันว่าจะเป็นแบบไหนนะ จะจะกระจายด้วยนะ วุ้นจะกระจายด้วยนะ แต่ก็ ก็ต้องลองเสี่ยงดู อันนี้ส่งมาจากเหนือเลยนะ โอ้ย อ๋อ ยัดกล่องมาให้ทีนึง ด้วยนะครับ ก็คือตอนแรกอะ ตอนแรกไปส่งเคอรี่แล้ว เห็นไหม ใส่กล่องส่งเคอรี่แล้ว แล้วก็ยังใส่กล่องมาส่งไปรษณีย์ บอกเราว่าตะกร้า ไม่เป็นไร ขอให้ข้างในไม่พัง แล้วก็ขอจะแถมปุ๋ยมาด้วยนะ แต่ดูจากขนาดกล่องแล้วน่าจะไม่แถม เดี๋ยวดูก่อนเผื่อมี เราไม่รู้ เผื่ออาจจะมีเนาะ ไม่มีปุ๋ยอะ มีแค่ขวด โอเคอยู่นะ เดี๋ยวดูแกะดูข้างในว่าจะโอเคหรือเปล่า อย่างภายนอกหรือเปล่านะครับ ก็ขวดก็อยู่ในขนาดสี่ออนเนาะ ปกติขวดแก้ว เขาแพ็คมืออาชีพแหละ อืม กระจายไหม ดูกัน กระจายตอนเราแกะนี่ละมั้ง โอ้ไม่กระจายอยู่ดี เราจะไม่ให้เขาอัดเม็ดโฟมมาเพราะว่าเราจะเลี้ยง ในนี้ต่อนะครับ เพราะเห็นว่าน้องไม่ได้ใหญ่มาก เห็นไหม ลายดีจัด เลี้ยงในนี้ได้เลยจนกว่าอาหารจะหมดนะ แล้วรากน้องก็ไม่มีด้วย ก็เดี๋ยวเลี้ยงทำรากไปก่อน แต่ต้นนี้เห็นแล้วแหละว่ามัน ไม่มีราก โอ้ โหตัวนี้ไม่เหลือ วุ้นกระจาย นี่วุ้นกระจายครับ เดี๋ยวดูก่อนว่า ว่ายังไงนะ ว่าจะต้องเอาออกปลูกหรือเปล่า ตัวนี้วุ้นกระจาย รากไม่มีเหมือนกัน รากมีนิดหน่อย โอเค กระจายอันนึงเนาะอีกอันนึงไม่กระจาย โอเคครับลายสวยทั้งสองต้นเลย วุ้นแตกหมดเลยครับ โอเค